สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์เปิดซองสุ่มทุกวัน 30 วัน 30 ซองสุ่มไม่ซ้ำแบบของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 28 ผมมากับซองนี้เลย Merlin Premier League Sticker ครับฤดูกาล 2007-2008 ก็สำหรับซอง Merlin Premier League อังกฤษเนี่ยผมชอบที่จะเปิดเป็นพิเศษ เพราะว่าการันตีครับแน่ๆว่าจะได้ใบลายเซ็น เนื่องจากทุกใบ base จะมีลายเซ็นดิบของนักเตะคนนั้นๆอยู่ ซึ่งการสติ๊กเกอร์ Merlin Premier League เนี่ยผมเคยเปิดมาแล้วครับในวันที่ 5 Day 5 แต่เป็นฤดูกาล 2006-2007 ผมตามหา ronaldo ซึ่งไม่เจอ มาวันนี้ครับฤดูกาล 2007-2008 ผมก็ยังคงตามหา ronaldo เช่นเคยเป็นประเด็นเป็นเป้าหมายหลัก แต่ถ้าเกิดได้ลายเซ็นตอเรสลายเซ็นลูนี่ลายเซ็นฟานเพอร์ซี่ลายเซ็นจอห์นเทอร์รี่เนี่ยก็ถือว่า happy เป็นอย่างยิ่งครับใครก็ได้ครับขอให้มาเถอะครับซองหนึ่งมี6ใบเป็นใบใหญ่1ใบใบเล็ก5ใบมาดูกันเลยดีกว่าครับมาแล้วครับใบใหญ่ดูใบใหญ่ก่อนเลยใบใหญ่เป็นใบ die-cut คู่นะครับนี่เป็นดีด้าฮามันครับโอ้ในชุดแมนซิตี้ครับกับเบรัตติครับของเชลซีนี่เป็น die-cut นะครับเห็นไหมครับว่าแกะออกมาติดได้ใบใหญ่ครับใบใหญ่จะไม่มีลายเซ็นดิบมาลุ้นใบเล็กดีกว่าลายเซ็นดิบล้วนๆคนแรกครับเป็นดาวเมอร์ฟี่ซันเดอร์แลนด์นี่ครับดูให้เห็นชัดๆครับนี่ลายเซ็นครับลายเซ็นดิบรุ่นนี้มันดีจริงๆครับถ้าเปิดได้ตัวดีนี่เฮเลยครับใบต่อมาอู้แฟรงค์แลมพาร์ดครับสุดยอดมิดฟิลด์ครับของเชลซีและทีมชาติอังกฤษโอ้ดูลายเซ็นสิครับโอ้สุดยอดใบต่อมาครับเป็นเดวิดวิเตอร์ของมิดเดิลสโบใบต่อมาเอาแล้ววิลิเวอร์พูลไม่ใช่เจอราร์ดแต่เป็นสตีฟฟินแนนครับนี่แบ็คครับของหงแดงลิเวอร์พูลและใบสุดท้าย สีอะไรครับอุ้ย สี ฟ้าสีน้ำเงินจะเป็นใครเป็น เกลสันเฟอร์นันเดสครับ ของแมนซิตี้ โอ้ยลายเซ็น เต็มมากเลยครับ โอเค นี่ซองนี้ถือว่า ไม่ขี้เหร่เลยค่อนข้างจะดีด้วยซ้ำครับ นี่เราได้ลายเซ็นดิบแฟรงค์แลมพาร์ดครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบ ชมการเปิดซองสุ่มเนี่ย ผมยังมีการเปิดซองสุ่มให้ได้ชมกันทุกวันครับในช่วงฟุตบอลโลก ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ